มาแล้วครับ บ้านเดี่ยวใจกลางเมือง มีเพียงหนึ่งเดียวในซอยนี้ เนื้อที่มากถึง 100 ตารางวา หน้าปากซอยติดสถานีรถไฟฟ้าบางกะปิ เดินจากบ้านไปเพียง 500 เมตรถึงสถานี ทำเลดีมาก เดินทางสะดวก บ้านเดี่ยวซอยลาดพร้าว 117 บางกะปิ พื้นที่ 100 ตารางวา 310 ตารางเมตร ราคาคุ้มที่สุด ที่ตั้งซอยลาดพร้าว 117 ถนนลาดพร้าว แขวงคลองจั่น บางกะปิ กรุงเทพมหานคร ราคาเพียง 11 ล้าน9แสนบาท ราคาพิเศษจากราคาเดิม 13 ล้านบาท ซึ่งถ้าประเมินจากราคาที่ดินแถวนั้นจะตกตารางวาละ 70,000 บาท ด้วยเนื้อที่ 100 ตารางวา แค่ราคาที่ดินก็จะตกอยู่ที่ 7 ล้านบาทแล้ว ซึ่งถ้ารวมสิ่งปลูกสร้างเช่นตัวบ้าน รั้วบ้านแล้ว ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านบาท ในส่วนสถานที่ใกล้เคียง ใกล้ๆกันมี 7-Eleven เดินเพียง 800 เมตร ใช้เวลา 5 นาที ติดกับเดอะมอลล์บางกะปิ เดินเพียง 1 กิโลเมตร ใช้เวลา 5 นาที ห่างจาก BTS บางกะปิ 3 นาที มหาวิทยาลัยรามคำแหง 10 นาที ใกล้โรงพยาบาลเวชธานี 4 นาที ใกล้โลตัสสาขาบางกะปิ 8 นาที ใกล้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ 7 นาที ใกล้สถานีตำรวจลาดพร้าว 10 นาที มาในด้านของจุดเด่น ตัวบ้านได้รับการรีโนเวทใหม่ทั้งหมด ทาสีภายนอก ทาสีภายใน และทาสีหลังคาใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนหน้าต่างและประตูใหม่เป็นแบบกระจกอลูมิเนียมอย่างดี เก็บเสียงรบกวนดีมากๆ มีการเทพื้นรอบบ้านใหม่ ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด ระบบไฟฟ้าเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหลัง ปูกระเบื้อง SPC หนา 6.5 มิล ใหม่ทั้งหลัง มีห้องนอนชั้นล่างสะดวกสบาย มีที่นั่งเล่นในบริเวณพื้นที่ข้างบ้าน ทำเลดีมาก รอบข้างเป็นบ้านพักอาศัย โดยภายในประกอบไปด้วย ห้องนอน 3 ห้อง ห้องน้ำรวมทั้งหมด 2 ห้อง ห้องครัว 1 ห้อง ที่จอดรถสามารถจอดรถได้ 5-6 คัน ในด้านการเดินทางก็สะดวก สามารถเดินทางไปได้ทั้งเส้นรามคำแหง และเส้นลาดพร้าว ในอนาคต บางกะปิและรามคำแหง จะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของกรุงเทพฝั่งตะวันออก เพราะมีรถไฟฟ้าถึง 3 สายวิ่งมาตัดกัน นั่นคือสายสีส้ม สายสีเหลือง และสายสีน้ำตาล นอกจากนี้ในย่านนี้ยังเป็นแหล่งกีฬาและความบันเทิง เช่น สนามกีฬาราชมังคลานั่นเอง ทำเลดีแบบนี้หาได้ยาก ราคาถูกกว่าที่โครงการขายแน่นอน ถ้าสนใจสามารถนัดชมตัวบ้านได้เลยตอนนี้ครับ